สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ จัดตามหลักร้อย10หน่วย 10 หน่วยบนและ 10 หน่วยล่างนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะคะ ก็เป็นงวดสุดท้ายของเดือนธันวานะคะ โอเค สำหรับชุดข้อมูลนี้นะคะ อินซีพเนจรนะคะ ชุด Return ก็จะเป็น 10 หน่วยบนนะคะ งวดที่แล้วก็อยู่ที่หลัก 10 บนนะคะ งวดนี้ 10 หน่วยบน 1467 ค่ะ ก็ถ้าใครติดตามข้อมูลนี้อยู่ก็แคปหน้าจอนะคะ มีข้อความเข้ามาแล้วนะคะ ขออภัยด้วยนะคะทุกคน มีการทักทายเข้ามาแล้วนะคะ โอเค ข้อมูลนี้นะคะก็จะเป็นหลัก 10 บนอาแปะนะคะ ชุดนี้ก็จะมีสูตรของเขามาด้วยนะคะ เป็นการรันสูตรเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาทำมาแบบนี้ให้ดูง่ายๆนะคะ หลัก 10 บนงวดนี้ 7816 นะคะ ต่อมานะคะ ข้อมูลของ at AK 13 นะคะ ก็จะเป็น 10 บนนะคะ 3692 นะคะ AK 13 นะคะ ต่อมานะคะ 10 ล่างผมคือใคร ผิดขออภัยนะคะ หลัก 10 ล่างให้ 739 ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มที่บอกไปแล้วว่าเป็นของหลัก 10 ของอาแปะนะคะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มที่รันสูตรให้ดูนะคะ หลัก 10 บน 7816 ค่ะ ต่อมานะคะ 10 บนนะคะของ AK13 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เต็มๆนะคะ เป็นใบที่เต็มๆเนาะที่ให้ดูนะคะ 3692 นะคะ ทีนี้จะให้ดูนะคะ เป็นสูตรเดียวกันนะคะที่เขาให้ดูนะคะ ก็อันนี้จะเป็นใบที่ข้อมูลเต็มนะคะ ให้ดูทั้ง2อันจะได้ไม่สับสนนะคะ เผื่อเวลาที่หลังหวยออกไปแล้วเราจะได้ตามถูกนะคะว่าใบไหนชุดไหนเนาะ ต่อมานะคะ AK13 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 10 แต้ม 10 แล้วก็หน่วยบนนะคะ ให้แต้ม 5 7 0 3 นะคะ เฉพาะใครที่ถนัดใช้แต้มนะคะ ก็ ค่อยๆติดตามนะคะ ค่อยๆดูไปก่อนเนาะ ต่อมานะคะ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างย่าโมงวดนี้ให้ 1579 ค่ะ ก็ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ ล่างในงวดนี้อะไรน่าสนใจทุกคน น่าสนใจมีอะไรบ้างนะคะ 1 หรือ 7 นะคะ มีเลขในใจกันหรือยัง ต่อมานะคะ ข้อมูลนี้ก็จะเป็นข้อมูลของแอดวันชัยนะคะ ชุดนี้งวดที่แล้วก็เดินนะคะ ถ้าใครจำไม่แม่นนะคะ ก็แคปหน้าจอกันไว้นะคะ ชุดนี้งวดที่แล้วเข้าที่หลัก 10 นะคะ ในงวดนี้หลัก 10 ของแอดวันชัยให้ 2 4 6 9 นะคะ ต่อมาค่ะ ชุดนี้จะเป็นของอาแปะหลักหน่วยบนนะคะ ยาวๆ ก็จะเป็นหลักหน่วยบน 5 ตัวนะคะ 3 5 6 7 8 ค่ะ ก็ถ้าสูตรมันมาแบบนี้มันได้แบบนี้ก็ดีเนาะ เราจะได้แยกไปเลยว่าเลขไหนอยู่บน 10 หรือหน่วยอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ปักหลักหน่วยบนของแอดมุกนะคะ ก็จะมี 1 3 4 7 8 นะคะ เด่น 1 4 และ 8 ค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าที่หลักหน่วยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยเนาะ โอเค ต่อมานะคะ หลัก 10 บนจากแอดมุกนะคะ ก็จะเป็น 1 4 5 7 นะคะ ก็จะเป็นตัวเด่น 2 ตัวคือ 4 และ 7 นะคะ 10 บนเนาะ ต่อมาปักหลัก 10 ล่างงวดที่แล้วเข้าที่ 8 หลัก 10 งวดนี้ปักหลัก 10 ล่าง 1 5 7 นะคะ ก็ให้ดูที่ 1 และ 7 นะคะ เพราะว่ามีความคิดว่า 2 ตัวนี้มันมีความเด่นนะคะ แคปหน้าจอนะคะทุกคนข้อมูลไหนที่เดินดีแล้วก็ เก็บไว้ดูนะคะ เก็บไว้ใช้นะคะเผื่อเราจะไปจัดหลักของเราเองนะคะ ต่อมานะคะ 10 บนของแอดพิมมี่นะคะ ก็จะเป็น 10 บน 8 ตัวนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ 0 1 3 4 6 8 2 5 นะคะ ก็ถ้าสูตรเดินเราเทียบชนได้นะคะ เทียบชนกับสูตรอื่นที่แม่นๆนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อมานะคะหน่วยบนข้อมูลนี้ก็จะเป็นของอาแปะเช่นกันนะคะ ก็น่าจะเป็นข้อมูลของอาแปะนะคะชุดนี้ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าเราติดตามมา 2-3 งวดแล้วนะคะ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็ ผิด1งวดแล้วก็เดินงวดที่แล้ว ในงวดนี้หลักหน่วยบนคือ 8901 ค่ะ10 ล่างแอดฝนนะคะ 10 ล่างให้ 4 5 7 8 2 0 นะคะ หลัก 10 ล่างค่ะ ก็งวดที่แล้วก็เดินนะคะ งวดที่แล้วก็เดินตามหลักค่ะ ในงวดนี้นะคะ หน่วยล่าง 4 ตัวดีจังเลย 9 5 2 1 ว่าแล้ว 1 จะอยู่หน่วยหรือจะอยู่ 10 งวดนี้นะคะ ต้องรอลุ้นเนาะ เพราะว่าก็ มีความ เด่นอยู่นะคะสำหรับล่างงวดนี้เนาะ ต่อมานะคะของเฮียโกหน่วยล่างก็เดินดีนะคะ เดินนี้เนาะ6ตัวเดินที่หน่วยล่างนะคะ งวดที่แล้วเข้าที่ 4 งวดนี้ 5 6 7 8 9 0 นะคะ ก็ไปเทียบกับสูตรที่แล้วได้นะคะ เพราะว่าสูตรที่แล้วก็ เข้านะคะ ก็ไปดูเนาะ โอ้คิดว่าหมดแล้วนะคะข้อมูล <laughs> โอเคนะคะ นี่คือหลักหน่วยล่างนะคะ ก็ขอให้เดินนะคะ ชนกับสูตร หน่วยล่างแอดฝนได้นะคะ ก็จะชนกันที่ 9 ชนกันที่ 5 นะคะ ชนกัน 2 ตัวคือ 9 กับ 5 นะคะ หลักหน่วยล่างนะคะ ส่วนหลัก 10 ล่างนั้นชนกันที่ 7 กับ 5 นะคะ ของแอดมุกแล้วก็ แอดฝนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แอดฝนนะคะ ก็เทียบชนกันนะคะ แล้วก็มีย่าโมด้วยนะคะ 1579 ก็จะชนกันที่ 715 นะคะ ชนกันที่นี้คือ 5 กับ 7 หลัก 10 เด่นมากๆ คือ 7 กับ 5 นะคะ ส่วนหลักหน่วยก็จะมี 2 ตัวคือ 5 กับ 9 นะคะ โอเค คร่าวๆนะคะ แล้วก็เราสามารถดูหลัก 10 ที่เทียบชนกันได้นะคะ คืออินทรีพเนจรนะคะ เทียบชนกับอาจารย์วันชัยนะคะ ถ้าสูตรไม่หลุดแล้วก็หลัก 10 บนนะคะ แล้วก็หลัก 10 บนของแอดพิมมี่นะคะ แล้วยังมีหน่วยบน หน่วยบนนะคะ หน่วยบน แล้วก็หน่วยบนนะคะ เทียบชนกันได้เนาะ อันนี้ก็เป็นการนำเสนอเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ส่วนใครที่จะใช้แบบไหนรูปแบบใดนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะคะ เพราะว่าก็เป็นการนำเสนอเท่านั้นนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆจะนำไปใช้นะคะ จะไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคอะไรก็ตามแต่นะคะ อันนี้เป็นเพียงการนำเสนอนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ